สวัสดีครับคุณหมอคือตัวเขาเองเนี่ย62ภรรยาเนี่ย34ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ต้องการมีเซ็กกับเขาเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่รักผมหรือเปล่ามันเกี่ยวกันไหมคุณหมอคุณหมอลองอ่านดูจะประมาณนี้เนาะเกี่ยวกันไหมคะไม่อยากมีเซ็กเพราะว่าไม่รักหรือเปล่า
อืม อืม ตอบยากมากเลยถ้าไม่รักเขาก็คงไม่เป็นภรรยาไหมล่ะ
อืม
อืมแล้วก็ การที่เราอายุ62แล้วเนี่ยผู้ชายอายุ62ก็ยังสามารถมีความต้องการมีเพศสัมพันธ์ได้เป็นปกตินะคะก็ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างคำถามมันกว้างมากเลยนี่ต่างอาจจะต้องลองดูว่าเอ๊ะหรือว่ามีไปแล้วเขาภรรยาเขาไม่
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
happy หรือเปล่าเขาเจ็บหรือเปล่าแต่คงไม่ใช่ไม่รักหรอกแต่ว่ามีอะไรที่ทำให้เขาไม่
อืม
enjoy หรือเปล่า อาจจะต้องลองคุยกับภรรยาดูก่อนนะเช่นบางทีอาจจะใช้เวลาเล้าลมเขาไม่พอ
ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะคุณเสร็จแล้วแต่เรายังไม่เสร็จเขาก็เลยไม่
อืม
enjoy พอเขาไม่ enjoy เขาก็ไม่อยากมีนึกออกไหม
ค่ะอันนี้เห็นด้วย
เออหรือว่าถ้ามันมีปัญหาจากเรื่องของ หรือถ้ามันมีปัญหาจากเรื่อง erection หรือว่าการแข็งตัวก็ไปพบคุณหมอมันมียาที่มันเป็นทางเลือกทางแก้ได้เยอะแยะหรือว่าเป็นปัญหาจากเรื่องการหลั่งก็มียาที่ช่วยรักษาได้เยอะแยะมากมายยังไง talk to your wife first
อืมอืม
อืม
นะคะ
นะไป
ลองดู
คุยดูก่อนว่าทำไมถึงไม่อยากมีแต่คงไม่ใช่ไม่รักหรอกเพราะถ้าไม่รักอะก็คงไม่ยอมเป็นภรรยาถูกไหม
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะมันอาจจะมีสาเหตุแหละแต่ว่าการสื่อสารพูดคุยกันเนี่ยจะทำให้เข้าใจมากกว่าเนาะว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆวันหนึ่งเธอเนี่ยถึงไม่อยากมีเซ็กส์เนาะคุณหมออืม
อืม ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่มีลูกแล้วพอถึงอายุต่างกันแบบนี้เราก็เจอหลายคู่ยังมีลูกได้เขาเลี้ยงลูกเล็กอยู่เขาเหนื่อยอ่ะ
อืมอืม อืม
เขาเหนื่อยปุ๊บสามีมาสะกิดแต่ฉันเหนื่อยฉันจะนอนอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะมันมีหลายปัจจัยมากเลยเพราะฉะนั้นคุยกันก่อนคุยกันก่อนจะได้เข้าใจว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วเราก็แก้ไปตรงนั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ <laughs> อืม
คงไม่ใช่เพราะว่าไม่รักหรอกนะนะคะ
ค่ะ